สวัสดีจ้าวันนี้นะคะแกตเองนะคะ วันนี้แกตก็จะมาเล่น ไม่ใช่เล่นหรอกนะ ก็คือเป็นแอปทำ intro นะคะ intro อะไร intro สำหรับทำในโทรศัพท์นะคะ โอเคนะคะมันอาจจะยากซับซ้อนนิดนึงนะคะ แต่มันก็ไม่เท่ากับทำจะยากกว่าทำคลิปนิดนึงนะคะ นะคะทีนี้เราจะเข้าไปในคำว่าแอปทำ intro นะคะ เราก็จะได้ เดี๋ยวขอดูอันนี้แป๊บมา โอเค โอเค นะคะ ให้เราเข้าไปในอันนี้เลยค่ะ อันนี้แค่อย่างนี้เลยนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นคำบรรยายต่างๆนะคะ เราก็จะเข้าไปเลยค่ะ นะซึ่งแกทำอัลบั้มนี้ก็คือ intro ของแกเองนะคะ โอเค เรามาลองทำกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้คือจะสอนนะจ๊ะ อันดับแรกนะคะให้เราเข้าไปในว่าเราจะเลือกคลิปอะไร อย่างเช่นแกจะเลือกคลิปเจอรี่นะคะของเชอรี่นะคะ เป็นน้องสเก็ตเองนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นคลิปนี้เองนะคะ โอเคนะคะ นี่นี่นี่นะจ๊ะ เราก็จะมาเริ่มทำวิดีโอกันเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะใส่เอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะคะ เราจะตัดต่อยังไงก็ได้ค่ะ คลิปนี้มันเหมือนกับเราทำวิดีโออะค่ะ โอเคนะ เราจะเลือกฟรุ้งฟริ้งอย่างเช่นอันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะ อันนี้แล้วกันเนาะ นะคะ เอาเพลงด้วยเหรอ เราไม่เลือกเพลงได้ไหมอ่ะ เพลงโน่นโหนเลยนะ เพลงอะไรพวกนี้พวกนั้นมันนี้นะ ซึ่งก็ทำ intro มาแล้วนะคะ จะทำเป็นอันนี้ค่ะ อยากจะแกดู intro ไปให้ที่ทุกคนดู intro ไปนะคะ แต่แกจะปรับปรุงนิดๆน้อยๆนะคะ ก็คือ ในการภาพเนี่ยแกจะให้เป็นรูปภาพเป็นช่อง channel เกตนะคะ โอเคไหม แต่ไม่รู้จะเปลี่ยน channel หรือเปล่านะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าอยากเปลี่ยนมากเลยแต่เปลี่ยนไม่ได้นะคะ โอเคไหม <laughs> โอเคไหมจ๊ะนะคะนี่ก็คือ intro เกตพอ เริ่มคลิปเนี่ยแกก็จะมีเพลงนี้ค่ะ แต่อาจจะมีเกรมนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยมี intro ดังมานะคะ โอเคป้าว่าไอชลี โอ้ยขอโทษนะคะ พูดไอ ชลีนโอ๊ย เขาน่าเกลียดเลย โอ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้ พูดในนี้ไม่ได้นะคะ ไอนะคะเกตเลยไอเจอรี่ นี่ดูมันดี มันไปนั่งบนจาน เล่น เล่นกับจิกเก็ตอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่ กินไม่ได้ ดูฤทธิ์มัน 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 ทำไมอะ เกตทำอะไรผิดนะ ดูไปเล่นกล้วยแล้วไปนั่งบนจาน เออ เจริญพรญาติโยม ดูเล่นฉีกขาตุ๊กตา สุภาพมาก
สุภาพมาก
นะคะ
ตุ๊กตาแล้วก็นั่งบนจาน โอ้โห กันล้มเหมือนกันลูก
บ๊ายบาย แค่นี้ค่ะ คือการทำนะ บ๊ายบาย